นักวิทยาศาสตร์กับพระพุทธศาสนา แม้ว่าไอน์สไตน์จะไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่การค้นพบสัจธรรมบางอย่างของจักรวาลผ่านจินตนาการและทฤษฎีทางฟิสิกส์ของเขาก็ทำให้เขาเข้าใกล้และเข้าถึงความจริงบางด้านของธรรมชาติ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงค้นพบและประกาศเผยแพร่มาก่อนหน้านับพันปี จนในภายหลังไอน์สไตน์ได้ศึกษาเรื่องราวของพุทธศาสนาจากเพื่อนนักเขียนคนหนึ่งทำให้ไอน์สไตน์ถึงกับประหลาดใจที่การค้นพบของเขาเป็นเพียงส่วนน้อยนิดของพุทธศาสนา ศาสนาแห่งจักรวาล ความจริงของจักรวาลมีเพียงความจริงเดียว มีระบบระเบียบและความสมบูรณ์อยู่ในตัวเอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พยายามศึกษาค้นหา โดยใช้หลักทางตรรกะและเหตุผล พิสูจน์ออกมาเป็นตัวเลขและทฤษฎีทางฟิสิกส์ ในขณะที่พระพุทธองค์ใช้ปัญญาญาณในการค้นคว้าความจริงแท้แห่งจักรวาล ในเมื่อต่างฝ่ายต่างต้องการหาความจริงแท้อันเดียวกัน แต่วิถีต่างกัน ในที่สุดเมื่อเข้าใกล้ความจริงแท้ และพบว่าการค้นพบของทั้งสองวิถีมีความสอดคล้องกันอย่างมหัศจรรย์ หลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกได้หันมาศึกษาพุทธศาสนากันอย่างจริงจังและลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิทยาศาสตร์สายควอนตัม เนื่องจากเพราะพวกเขาตระหนักว่าการค้นพบสัจธรรมความจริงของพระพุทธศาสนาคือจุดมุ่งหมายเดียวกันกับการค้นหาความจริงแท้ของจักรวาลในทางฟิสิกส์ ถึงแม้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้จากโลกนี้ไปแล้ว โดยที่เขายังไม่สามารถค้นพบคำตอบตามที่เขากำลังต้องการก็ตาม แต่ไอน์สไตน์ได้ทิ้งคำพูดที่เป็นปริศนาที่สำคัญมากให้กับมนุษยชาติในช่วงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของเขา อัลเบิร์ตได้เริ่มสงสัยแล้วว่าพระพุทธศาสนาอาจจะกลายเป็นศาสนาที่ให้คำตอบต่อคำถามที่เขากำลังพยายามค้นหา ในช่วงหนึ่งปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั้น มหาวิทยาลัยปรินสตันได้ตีพิมพ์งานเขียนชิ้นหนึ่งของเขาชื่อเรื่อง The Human Side ซึ่งนักฟิสิกส์ผู้ได้รับรางวัลโนเบลผู้นี้ได้กล่าวทิ้งท้ายให้เป็นปริศนาแห่งโลกอนาคตว่า ศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากล ศาสนานั้นควรอยู่เหนือพระเจ้าที่มีตัวตน และควรจะละเว้นคำสอนแบบสำเร็จรูปที่บังคับให้เชื่อตามเพียงอย่างเดียว และแบบเทววิทยาที่พึ่งพาเทพและเทวดาเป็นหลัก ศาสนานั้นเมื่อครอบคลุมทั้งธรรมชาติและจิตใจ จึงควรมีรากฐานอยู่บนสามัญสำนึกทางศาสนาที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ต่อสิ่งทั้งปวง นั่นก็คือทั้งธรรมชาติและจิตใจอย่างเป็นหน่วยรวมที่มีความหมาย พระพุทธศาสนาตอบข้อกำหนดนี้ได้ และหากจะมีศาสนาใดที่รับมือได้กับความต้องการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในปัจจุบัน ศาสนานั้นก็ควรเป็นพระพุทธศาสนา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ผู้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพ กล่าว